สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผม มาพบกับพวงหยกจากประเทศลาวของเราออกดอกนะครับผม พวงหยกถือเป็นกล้วยไม้ป่านะครับผมที่ค่อนข้างหายากโดยมีอัตลักษณ์นะครับผม ก้านเขาจะเหมือนหยกแบบนี้ครับ หยกเขียวมรกตแบบนี้เลยสำหรับพวงหยก เวลาเขาออกดอกเขาจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับผมเพื่อออกดอก นะ เอื้องพวงหยกชมพูครับผมตรงนี้ไม่ได้เป็นตาดำนะครับผมตาดำของพม่าก็มีแต่ของเรายังไม่ออกดอกนะ พวงหยกตัวนี้เป็นกล้วยไม้ป่าจากประเทศลาวนะครับผมใส่กระถางพลาสติกปลูกแขวนไว้ในร่มรำไรนะครับผมออกดอกไม่ถือว่าเต็มที่มากนะครับผมปีนี้แต่ถือว่าสวย นะครับผมดอกสะพรั่งดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมเอื้องพวงหยกแค่ตั้งไว้ก็เก๋แล้วค่ะเพราะด้วยความที่ก้านดอกเขาสวยเป็นอัตลักษณ์นะครับผมเหมือนหยก เขียวมรกตนะครับผมแล้วก็เหมือนเขียวส่องสีสลับนะครับผมมีทั้งเขียวมรกตเขียวส่องเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวไพรนะครับผมโดยความสวยงามของเขามันจะแตกต่างลำดับชั้น สวยงามมากนะครับผม ภูมิใจมากครับผมเอื้องพวงหยกปีนี้ออกดอกเนื่องจากอากาศเย็นกล้วยไม้ที่บ้านทุกชนิดออกดอกเกือบทุกชนิดนะครับผม เอื้องพวงหยกชมพูพม่าตัวนี้คือสวยอลังการมากครับผม มีใครสนใจกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆนะครับผมเรามีจัดจำหน่ายทั้งพวงหยกชมพูพวงหยกตาดำนะครับผม เรามีจัดจำหน่ายแอดไลน์สอบถามมาที่เบอร์ 0959418988 ได้ตลอดนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราและเพจของเราคือเพจขายกล้วยไม้บาบูสินค้าเกษตรนะครับผมสามารถทักแอดไปได้ พามาชมกล้วยไม้ป่ายามเช้าบานออกดอก ใน ช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนนะครับผม ดอกสวยงามมากครับผมชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจครับผม ใครมี เอฟสินค้าเราไปแล้วออกดอกบ้างนะครับผมส่งมาอวดโฉมกันด้วยนะครับดูสิครับสวยอลังการมากครับ นะครับผมพามาอวดดอกไม้งามๆเอื้องพวงหยกครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับกดคนละไลค์ให้เราหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ